สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา รู้จักกับโปรแกรม Photoshop นะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้ วันนี้ก็มีไม่กี่อย่างนะครับ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันที่ตกแต่งภาพ เราจะบอกไม่หมดนะครับ จะบอกแค่คร่าวๆที่ เราใช้บ่อย ที่จำเป็นนะครับ ก็จะมาตั้งขนาดภาพ ขนาด layer ที่เราจะสร้างขึ้นนะครับผมจะตั้งเป็น แปดร้อยห้าสิบเอ็ด กับ สามร้อย สิบห้า นะครับ คลิกโอเคนะครับ นี่ครับก็จะได้มาแล้ว แล้วก็จะมาเรามาคลิกตรงนี้เพื่อเพื่อที่จะปลดล็อกเอาลูกกุญแจตรงนี้ออกนะครับ นี่มาแล้ว เครื่องมือตัวแรกนะครับ ที่เราจะใช้ก็เป็นเครื่องมือ Move Tool นะครับ เครื่องมือ Move Tool เป็นเครื่องมือที่เราจะ สามารถคลิกย้าย นี่ครับ พื้นหลังที่อยู่ใน layer นี้ได้นะครับ เราจะมา ทำกับรูปภาพ นี่ครับ เราสามารถ เคลื่อนย้ายรูปภาพตรงนี้มายังหน้านี้ได้โดย ใช้เครื่องมือนี้นะครับ คลิกเครื่องมือแล้วก็คลิกตรงรูปภาพแล้วก็ลากมาเลยนะครับ ก็เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ แล้วก็มาวางเลยนะครับ เราก็จะได้ ทีนี้ภาพมันใหญ่เกินไปนะครับ เราก็จะมาปรับขนาดมัน โดยใช้ โดยการกด คอนโทรล ที นะครับ มันจะ เห็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้เมาส์คลิกตรงนี้แล้วก็ลากได้นะครับ แต่ การลากต้องกด คอนโทรล ด้วยนะครับ โดยที่ มันจะไม่ ไม่เสียรูปรูปแบบของภาพนะครับ โดยจะจะย่อลงทั้งสี่ด้าน นะครับ เราจะขยายขึ้นก็กดเหมือนเดิม หลังจากที่เราได้ พอดีแล้ว นะครับ เราก็มากดโอเคครับ ก็จะได้แล้วครับ เครื่องมือแรกที่เราใช้ก็จะมาเป็นแบบนี้แล้วครับ เครื่องมือที่สองที่เราจะใช้ ในวันนี้นะครับ เป็นเครื่องมือ นี่ครับ ใช้สำหรับตัดภาพเป็นบางส่วนนะครับ เราจะมาทดสอบกันนะครับ อันนี้ก็ตัดไปเลย กดปิดไปเลยครับ ก็จะมา Open รูปภาพเข้า โดยการที่จะใช้ รูป นี้ดีกว่า สามารถตัดเป็นบางส่วนได้ สมมติว่าเราจะเอาแค่หัวใช่ไหมครับ ก็คลิกลากแค่หัว หลังจากนั้นก็กด คอนโทรล X ปึ๊บ หัวก็จะหายไปนะครับ แล้วก็จะมากด คอนโทรล V คือวางตรงนี้นะครับ นี่ แล้วทีนี้ มันมีพื้นหลังสีขาวติดมาด้วย เราก็จะใช้มีใช้เครื่องมือยางลบตรงนี้นะครับ โดยจะมีสาม รูปแบบให้เลือกนะครับ อันแรกจะเป็นเลือก ลบเฉพาะเป็นบางส่วนนะครับ อันที่สองก็เหมือนกันกับอันแรกครับทำงานคล้ายกันส่วนที่สาม อันที่สามจะ เลือกลบ ที่มันเป็นสีเดียวกันนะครับ นี่สมมติว่าตัวนี้เป็นสีขาว ก็จะคลิกตรงพื้นที่สีขาวมันก็จะลบออกไปนะครับ นี่ จะลบไป เราก็จะได้รูปภาพที่ไม่มีพื้นหลังแล้วนะครับ โอเคครับก่อนนี้ก็กดปิดออกไป เครื่องมือที่สี่ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ เครื่องมือ สร้างตัวหนังสือนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ เราจะพิมพ์คำว่า Hello Kitty Kitty นี่นะครับ ก็กดถูกต้องนะครับ ส่วนสีตัวหนังสือเราสามารถคลุมดำแล้วก็ กดตรงนี้เพื่อเปลี่ยนได้เลยนะครับนี่ เป็นสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว สีส้ม สีแดงอะไรก็ได้ไปหมดนะครับ เราจะเอาเป็นสีขาวนะครับ เราสามารถ ตกแต่งตัวหนังสือเพิ่มได้ด้วยนะครับ อันตัวนี้จะเป็นการใส่ขอบตัวหนังสือ ขอบที่เราจะใส่ในวันนี้ก็เป็นเป็นขอบก็เป็นสีสีดำดีกว่า อันนี้จะเป็น ความหนาของขอบนะครับนี่ถ้าเราเลือกหนา นี่เราจะเลือกไว้ที่ที่สามที่สองก็พอนะครับ แล้วก็ กดโอเคไป หลังจากนั้นเราก็จะใช้อีก เครื่องมือหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องมือที่ สร้าง อันนี้สร้าง อันนี้สร้างสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ จะมีสร้างสี่เหลี่ยม สร้างสี่เหลี่ยม โดยเนี่ย สี่เหลี่ยม ตัวที่ขอไม่เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นวงกลม อันนี้เป็น อันนี้แล้วก็อันนี้เป็นเส้นตรง แล้วก็อันนี้จะเป็นรูปรูปแบบต่างๆนะครับ นี่ เราคลิก ตรงนี้คลิกมาปุ๊บ แล้วก็สามารถลากได้เลย เราจะใช้ เราสามารถคลิกคลิกขวาได้ เพื่อที่จะเลือกรูป ว่าจะเอารูปไหนครับ เราจะเอารูปหัวใจนะครับวันนี้ ครับนี่เป็นสีดำ เราสามารถเลือกเปลี่ยนสีตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นสีขาว เป็นสีขาว ใส่ตรงนี้ครับ ก็สามารถตกแต่งได้อีกเหมือนเดิมนะครับ เราจะทำเป็น หัวใจเรืองแสงดีไหม ลองดู ทำได้ไหม ต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นสีดำหรือเป็นสีอื่นนะครับ เป็นสี สีดำดีกว่าค่อยเห็นชัด เราจะใส่ ให้มันเรืองแสงเป็นสีชมพูนะครับ นี่ สีชมพู เราก็จะปรับให้มันเข้มขึ้น เลือกรูปแบบมันมีสองรูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้ อันที่สองก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ต่างกันครับ นี่ นี่เราจะทำให้มัน เรืองแสงให้มันมีมิติขึ้น หรือเราจะทำให้มันออกมาจากตรงกลางก็ได้นะครับ ทำได้หลายแบบ หรือทำแบบนี้ก็ได้ครับ สวยไหม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่า เราจะใส่ใส่ขอบตรงนี้ก็ได้ อันนี้เป็นเรืองแสงข้างนอกนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเห็น ถ้าพื้นหลังเป็นสีอื่นนะครับ เห็นนิดเดียว อันนี้เราจะใส่เป็นสีชมพูดีกว่า เลือกสีใหม่ดีกว่า เอาเป็นสี สีนี้แล้วกัน จะไม่ค่อยเห็นครับ <coughs> มาแล้ว ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เลือกเป็นตรงนี้ดีกว่า ให้มันเรืองแสง กับตรงนี้ ก็จะได้หัวใจเรืองแสงนะครับ แล้วก็ มีไม่มากนะครับ ที่เราจะทำวันนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ หน้าปก Facebook นะครับ แค่นี้ก็ถือว่าสวยแล้ว ตอนทีนี้เราก็จะมาเซฟกันนะครับ เซฟ ผมจะเซฟเป็น Save for Web นะครับ เราก็จะมาเลือกตรงนี้เป็น พี เอ็น จี ยี่สิบสี่ เพื่อที่จะได้ภาพที่คมชัด เราจะเซฟไว้ตรงที่หน้าจอแล้วตั้งชื่อไฟล์ว่าหนึ่ง เพื่อง่ายในการค้นหานะครับ จากนั้นก็กดเซฟไปเลย นี่ครับ เราก็จะได้หน้าปก Facebook เรามาลองเปลี่ยนดูนะครับ ลองเปลี่ยนดู เดสก์ท็อป ครับมาแล้ว นี่ครับ มันก็จะขนาดพอดีเป๊ะเลยนะครับ เลื่อนไม่ได้ แค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ ครับ เทคนิคเบื้องต้นที่เราใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆนะครับ ก็ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ